นะครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นหนึ่งทับสองทุกคนนะครับเจอกันในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับวันนี้เราจะมาทำการ ทบทวน นะครับแนวข้อสอบปลายภาคเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะเป็นอีกรายวิชาหนึ่งเป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่เรายังไม่ได้เรียนนะครับ เนื่องจากครูสอนไม่ทัน นะ เรื่อง กระบวนการ ออกแบบนะครับ เชิงวิศวกรรม นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำแบบทดสอบนะครับ เรามาเรียนรู้กันก่อนว่าการออกแบบเชิงวิศวกรรมมันคืออะไร กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ก็คือกระบวนการที่ออกแบบนะครับโดยใช้ การมีเหตุผลเป็นขั้นตอนในการออกแบบ นะครับแล้วก็ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนอย่างเป็นระบบ โดยขั้นตอนที่หนึ่ง นะครับก็คือการระบุปัญหา นะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือการ ระบุปัญหา สอง นะครับ การขั้นการรวบรวมข้อมูล และแนวคิดนะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับปัญหา นะครับสาม ก็คือออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สี่ เมื่อออกแบบเสร็จนะครับก็ต้องมาวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา นะครับห้า ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ปัญหา หก นะครับการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา นะครับอ่า ถ้าเราอ่านแล้วนะครับทำความเข้าใจแล้ว มันจะคล้ายคลึงกับ กระบวนการทาง วิทยาศาสตร์ นะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง หนึ่งอะไรครับ ระบุปัญหา สอง ตั้ง สมมุติฐาน สาม อะไรครับตั้ง ตัวแปร สี่ อะไรครับทำการ ทดลอง ห้าทำการ สรุปผล นะครับ เหมือนกันเลยนะครับระบุปัญหาตั้งสมมติฐานกับกำหนดตัวแปรก็อยู่ในขั้นตอนที่ สองกับขั้นตอนที่สามนะครับ ส่วนการทดลองก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ สี่และห้า สรุปผลก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ ห้าและหก นะครับเป็น แนวเดียวกัน นะครับเพียงแต่ว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็คือเป็นการทดลอง ส่วนมากจะเป็นการทดลองนะครับ แต่กระบวนการ ออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ จะเน้นไปที่การแก้ปัญหา หรือการสร้างชิ้นงาน นะ เป็นการแก้ปัญหาหรือการแก้ชิ้นงาน นะครับเมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะมาดูแบบทดสอบกันมา แบบทดสอบนะครับ ข้อหนึ่ง คุณแม่ประสบปัญหาในการหุงข้าว มีปัญหาแล้วนะในการหุงข้าวนะครับ ที่ซึ่งเป็นข้าวใหม่ ข้าวใหม่มีลักษณะยังไงครับ นุ่มหอม นะครับแต่ อมน้ำนะครับอมน้ำก็คือเวลาหุงข้าวเนี่ย มันจะฟูมันจะนุ่มนะครับ ปรากฏว่า นะครับข้าวแฉะ นักเรียนคิดว่าจะต้องตั้งคำถามอย่างไร คิดว่าตั้งคำถามข้อไหนครับ นักเรียนตอบได้เลย ข้อสองนะครับ หุงข้าวใหม่ใช้น้ำเยอะไปหรือไม่ ครับ ข้อสองนะครับ สถานการณ์ในข้อใดต่อไปนี้ไม่จัด ไม่จัดอยู่ในกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ก็คือข้อ หนึ่ง นะครับข้อหนึ่งนะครับ แก้วนัดเพื่อนเย็นนี้ ไปดูหนังนะครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับ ปัญหาขยะมูลฝอย นะครับ เป็นปัญหาที่นับวันจะทวีทวีความรุนแรง เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก่อให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อม นะครับส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ หากนักเรียน ต้องการนะครับ แก้ปัญหานี้ นะครับโดยเริ่มจาก ที่โรงเรียน นะครับเริ่มจากที่โรงเรียนนะ จะกำหนดขอบเขต ตามข้อใด จึงจะเหมาะสมที่สุด ขอบเขตของเราที่จะทำได้ก็คือการ รณรงค์และสร้างจิตสำนึกนะครับ ข้ออื่นล่ะ อันนี้ก็ได้แต่ ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ให้ความรู้ก็ความความรู้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถไปปฏิบัติได้ นะครับ เปิดรับความคิดเห็น นะครับ ก็รับความคิดเห็นมาแต่ไม่ปฏิบัติ ถ้าเรากำหนดการรณรงค์และสร้างจิตสำนึก นะครับมันทั้งมีความรู้และสามารถนำไปปฏิบัติได้ นะครับ ข้อสี่ นะครับการวิเคราะห์แนวทางตัดสินใจ นะครับ วิเคราะห์แนวทาง ตัดสินใจนะครับ เป็นขั้นตอนการไหนเป็นขั้นตอน ขั้นตอนไหนครับการ ออกแบบวิธีการนะครับ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ข้อห้านะครับ สมชายศึกษาการปลูกข้าวในกระถางนะครับปลูกข้าวในกระถาง ศึกษานะครับปลูกข้าวในกระถาง โดยทำการ บันทึกข้อมูล ระหว่างการปลูกข้าว ข้อผิดพลาดนะครับที่เกิดขึ้น และแนวทางแก้ไข นะครับ ขั้นตอนที่สมชายทำอยู่นี้ อยู่ในขั้นตอนใดของกระบวนการออกแบบ เชิงวิศวกรรม ก็คือข้อ สามนะครับ วางแผนและดำเนินวิธีการ และดำเนินการแก้ปัญหา นะครับก็คือทำการวางแผนก่อน วางแผนว่า เพราะอะไร นะครับแล้วก็ไปสร้างแนวทางขึ้นมา ข้อหกนะครับข้อใดคือผลผลิต ของกระบวนการ การออกแบบเชิงวิศวกรรม ตอบข้อ หนึ่ง นะครับ ลุงดำรู้วิธีปลูกข้าวอย่างไร นะครับให้ได้ผลผลิตดี นะครับก็คือผลผลิตก็คือผลพลอยได้เป็น ผลผลิตจากแนวคิดของเรานะครับ นิชาอธิบายได้ อธิบายได้ก็ยังไม่ใช่ผลผลิตนะครับ นีออนเข้าใจก็ยังไม่ใช่ผลผลิต ป้าสมรู้นะครับก็ยังไม่ใช่ผลผลิต ผลผลิตมันจะต้องออกมาเป็นชิ้นงานหรือแนวทางการแก้ปัญหา นะครับ ข้อที่เจ็ด ในการสร้างบ้าน นะครับอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ย มักจะมี การเขียนแบบแปลน นะครับการเขียนแบบแปลนนะครับ ประโยชน์ของแบบแปลนคืออะไรครับ ก็คือเป็น แบบในการก่อสร้างนะครับเป็นแบบในการก่อสร้าง ข้อที่แปด ไปอย่างรวดเร็ว เร็วไปไหมนักเรียน ตามทันไหมครับ
ทันครับ
ทันอยู่นะอ่าโอเคครับ ประโยชน์นะครับประโยชน์นะ ประโยชน์ของการกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ครับข้อใดสำคัญที่สุด นะครับข้อใดสำคัญที่สุดก็คือ ข้อที่สี่นะครับ ช่วยให้การแก้ปัญหาเป็นขั้นตอน นะครับ ซึ่ง ประเด็นประเด็นหลักๆของในการเรียนวิชา เทคโนโลยีของนักเรียนนะครับในหลักสูตร ห้าหนึ่ง หลักสูตรใหม่นี้นะครับ หนึ่งเพื่อต้องการให้นักเรียนรู้ และเท่าทันนะครับการใช้เทคโนโลยี นะครับ สอง เพื่อให้เป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย นะครับ รู้และเท่าทันและใช้ปลอดภัย นะครับสาม เป็นการ คิด เป็นการส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนนะครับ คิด อย่างมีระบบ นะครับคิดอย่างมีระบบเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าการคิดอย่างเป็นระบบนะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการ ออกแบบเทคโนโลยีต่างๆนะครับต่างๆทุกตัวเลยของเทคโนโลยีจะเป็นการคิดแบบมีระบบหมด นะครับฉะนั้นเพื่อเป็นการปลูกฝัง ให้นักเรียนคิดอย่างมีระบบนะครับ ทางกระทรวงก็เลยจับเป็นหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมานะครับ เช่นอะไรครับการคิดอย่างเป็นระบบเช่นอัลกอริทึม นะครับหรือ flowchart นะครับหรือการทำ mind map พวกนี้นะครับก็ถือเป็นการคิดอย่างมีระบบ นะครับที่เราได้ทำกัน นะครับถ้าเปิดมาครูจะ จับอัดพวกนี้ให้หมดเลยอัลกอริทึม flowchart mind map พวกนี้นะครับ ข้อเก้านะครับข้อเก้า อ่าโจทย์มาบอกว่า ไข่ไก่มีอัตราการฟัก ยี่สิบเอ็ดอ่าถึงยี่สิบห้าวันใช้อุณหภูมิเฉลี่ยในการฟักนะครับสามสิบเจ็ดองศาและมีความชื้นสัมผัส หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากสารสนเทศ ข้างต้นนะครับ อยู่ในขั้นตอนใดของการออกแบบเชิงวิศวกรรม ก็คือข้อ สี่ ข้อสี่นะครับ ขั้นตอนการรวบรวมและแนวคิด ทีนี้มีคำคำหนึ่ง นะครับที่ครูวงไว้ให้ก็คือคำว่า สารสนเทศ สารสนเทศคืออะไร คือ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ได้ทำการรวบรวมนะครับ และนำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ นี่คือความหมายของคำว่าสารสนเทศนะครับ ฉะนั้นจะมีคำหนึ่งก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็คือการใช้เทคโนโลยีในการรวบรวมข้อมูลและนำมาวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ ข้อมูลนั้นเพื่อให้ข้อมูลนั้นเกิดเป็นสารสนเทศที่เกิดประโยชน์นะครับอ่านี่คือคำว่าสารสนเทศ ข้อสุดท้ายนะครับกมลวรรณต้องการทำไก่ไก่ไก่ย่างตะไคร้ขายในวันวิทยาศาสตร์ จึงได้ทำการสอบถามวิธีการทำจากป้านะครับ ที่ขายในตลาดเกี่ยวกับส่วนผสมและขั้นตอนการทำนะครับ อยู่สิ่งที่กมลวรรณเนี่ยทำนะครับ อยู่ในกระบวนการอะไร ในกระบวนการการรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลนะวันนี้เข้ากันเยอะเลย เยอะมีเนี่ยห้าคนนะครับ จิรวัฒน์
อยู่ครับ
สุพัฒน์
อยู่ครับ
อนันดา อนันดา
ครับ
ใครวะเนี่ยอันแอนฟางฟางใครครับฟาง
สุนิสาค่ะ
สุนิสาณัฐพล
อยู่ครับ
วินยู
อยู่ครับ
อ่าโอเคครับ ก็อันนี้เป็นแนวข้อสอบนะครับ อ่าปลายภาคของเรา วิชาครูจะมีสามสิบข้อสามสิบคะแนน นะครับ ถ้าเราได้จดครูก็จะกล่าวว่าจะอนุญาต ให้นักเรียน เปิด เปิดดูได้นะครับให้นักเรียนเปิดดูได้นะ นะครับถ้าเรียนจดไว้ถ้าใครลืมจดเดี๋ยวครูจะมี บันทึกนะครับหลังการสอนไว้ให้ให้เราตามย้อนดูได้ นะครับส่วนวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับเป็นการปิดคอร์สไปในตัว นะครับเจอกันในวันสอบนะ ก็ขอให้โชคโชคดีในการสอบนะครับแล้วก็อย่าลืมเพื่อตามเพื่อนๆมาสอบนะไม่งั้นเราจะไม่ได้เลื่อนชั้นกันนะ
ครับ ครับมีงานไหมครับ
งานไม่มีครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับไม่ไม่อยากให้งานไปเยอะเพราะว่าวิชาอื่นก็มีอยู่แล้ว
ครับ
นะ ของเราวิชาครู ให้ทบทวนแล้วก็กลางภาคอย่างเดียว นะครับตามเพื่อนที่ใครไม่สอบกลางภาคให้ตามมาสอบ
ครับ
นะโอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ